ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซูเปอร์มาร์เก็ตของโจนาธาน และที่นี่ จะขายแค่ของที่ใช้สำหรับแก้ไขปัญหาให้กับทุกคน ไหนน้องบ่าวลองบอกปัญหาน้องบ่าวมาสิ
ก็อย่างที่พี่
เฮ้ย ของกู
โทษครับ ก็อย่างที่พี่รู้แหละครับผมมีปัญหากับพ่อตาแม่ยายเรื่องทำความสะอาดบ้านเรื่องทำงานบ้านพวกเนี้ยพี่พอช่วยแก้ไขปัญหาจุดนี้ได้ไหมครับ
นี่เลย ไม้กวาดไม้ถูวิเศษ อ๋อแต่ถ้าไม่ชอบแต่ถ้าน้องบ่าวมีปัญหาเรื่องการทำอาหารนะนี่พี่บ่าวแนะนำเลยนี่ ผงปรุงรสสูตรอร่อยแน่ลองเอาไปใช้ดูรับรองพ่อตาแม่ยายนี่หลงหัวปักหัวปั๊ม แต่น้องบ่าวอย่าลืมนะ ทุกอย่างที่น้องบ่าวทำเนี่ย ต้องมีความสุขก่อน
กูทั้งกะละมังสอนช่วยทำสมกรจึงมีเพียงเป็นตัวเป็นตัว
พี่บอส วันนี้เนี่ยพี่เก่งขึ้นเยอะเลยนะพ่อกับแม่ก็ชมพี่ใหญ่เลยอะ
เพื่อหนูเนี่ยพี่ก็ต้องพิสูจน์ให้พ่อกับแม่เห็นสิว่าพี่ทำได้ อุ้ย โอ้ อะไรวะเนี่ย หนักกว่าเมื่อวานอีก
พี่บอส
ทำไมเป็นเงี้ย
อ๋อพอดีว่าเมื่อคืนเนี่ยเพื่อนของแม่มาปาร์ตี้กันหนักไปหน่อยอะห้องน้ำก็เลยอยู่ในสภาพแบบนี้ไง
นี่เกิดเรื่องใหญ่แล้ว คุณปู่โทรมาบอกว่าอีกหนึ่งชั่วโมงจะมาถึงบ้านเราอะแล้วแล้วเราจะทำไงดีอะ
ปู่จะมาตื่นเต้นอะไรขนาดนั้น
ก็คุณปู่ของหนูเนี่ยเขาเป็นคนที่รักความสะอาดมากถ้าเขาเห็นอะไรที่ไม่เรียบร้อยหรือว่าสกปรกเนี่ยเขาจะโมโหมากเลยนะ แล้วพี่เนี่ยก็อาจจะโดนไปด้วย
ไม่ต้องห่วงพี่ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วสะอาดแบบหมดจดเลย
แล้วยิ่งห้องน้ำเนี่ยเขายิ่งให้ความสำคัญมากเลยนะ
จริงด้วย ลืมได้ไงวะเนี่ยซวยแล้วทำไงดีวะ
มีเวลาอีกหนึ่งชั่วโมงเพราะว่าคงทำอะไรไม่ได้แล้วล่ะ
อ๋อ มีคนเดียวที่จะช่วยเราได้
นี่เลยน้องบ่าวตัวช่วยที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ได้นะเอาไปเลยพี่ให้ ใจเย็นๆพี่ให้อยู่แล้ว
โอ้พี่ผมต้องรีบอีกสี่สิบนาทีคุณปู่จะมาแล้วครับพี่
สิบห้า แค่สิบห้าวิเท่านั้นน้องเอ้ย ทีนี้ห้องน้ำน้องบ่าวก็จะสะอาดเนียนกริบเลย อืมใจเย็นๆใจเย็นๆไม่ต้องเครียดไม่ต้องเครียด อย่าลืมสิว่าเรานี่ต้องมีความสุขนี่ เดี๋ยวพี่สอนเคล็ดลับความสุขง่าย
ไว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 วิกซอลไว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 วิกซอลไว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 วิกซอลไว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 วิกซอล
เดี๋ยวเว้ยความสุข
พี่ อีกสามสิบนาทีคุณปู่จะมาแล้วเนี่ยผมต้องรีบไปพี่โจนาธานเร็ว
เดี๋ยวเปล่า ขนมขนมในร้านพี่ที่หยิบไปได้เลยนะกินก่อนจะได้อิ่มอิ่มท้อง อืม สิบห้าวิ จำไว้
เหลือเวลาสิบนาที ลุย
ลองใช้วิกซอลสะอาดไว
ลองใช้วิกซอลสะอาดไว
แฟนรักแฟนหลงวิ่งไวเวอร์
เสร็จสิบห้าวิสบายแรง
ไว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 วิกซอลไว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 วิกซอลวิ่ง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 วิกซอลวิ่ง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 วิกซอล ลองใช้วิกซอลสะอาดไว
ลองใช้วิกซอลสะอาดไว
แฟนรักแฟนหลงวิ่งไวเวอร์
เสร็จสิบห้าวิสบายแรง
แม่บ้านบอกพ่อบ้านอยากให้พื้นห้องน้ำ
เสร็จแล้ว เวลาเหลือตั้งเยอะ หาอะไรทำรอคุณปู่ดีกว่า
สวัสดีครับพ่อ
วันนี้บ้านดู มันก็สะอาดดีนะ เดี๋ยวฉันขอใช้ห้องน้ำหน่อยนะ ทำไมห้องน้ำมันเป็นแบบนี้ ใครเป็นคนทำความสะอาดห้องน้ำ
ผมครับ
มันสะอาดมาก เก่งมาก ฉันไม่เคยพอใจอะไรขนาดนี้มาก่อนเลย
คุณปู่คะคนนี้คือแฟนหนูเองค่ะตอนนี้เนี่ยกำลังอยู่ในช่วงทดสอบของคุณพ่อกับคุณแม่ค่ะ
ทดสอบ ทดสอบอะไรกันครอบครัวเราไม่เคยมีเรื่องแบบนี้มาก่อน
ใช่ อันที่จริงแล้วเนี่ย มันก็ไม่ได้มีบททดสอบอะไรหรอก เราแค่อยากให้แกเนี่ยเข้าใจแล้วก็ดูแลกันในบทบาทของคู่รักหรือคู่ชีวิตเท่านั้นเอง ปกติแล้วเนี่ยคนที่เป็นเมียเนี่ยต้องทำงานบ้าน แล้วก็ดูแลทุกเรื่องในบ้าน ซึ่งมันเป็นหน้าที่ที่หนักมาก เพราะฉะนั้นผู้ชายที่จะเข้ามาเป็นสามีของลูกสาวฉัน จะต้องเข้าใจในเรื่องนี้ ครอบครัวถึงจะอยู่ดูแลกันอย่างมีความสุขไงล่ะ
ทีนี้เข้าใจแล้วใช่ไหมบอส
ขอบคุณทุกคนมากนะครับ เข้าใจแล้วครับ เข้าใจแบบท่องแท้เลยแหละครับ งั้น
งั้น เราคบกันได้แล้วใช่ไหมคะ
เราคบกันได้แล้วใช่ไหมครับ
อืม
แต่งค่ะ
โอ้ยไม่ได้สิ